สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพิมพ์ในรายการ GURU RC วันนี้พิมพ์อยากจะ เชิญเพื่อนๆหลายๆท่านที่ยังไม่รู้จักกีฬาประเภทรถบังคับวิทยุเราลองมาฟังกันดูว่ากีฬาประเภทนี้มีความเป็นมาอย่างไร กีฬาประเภทนี้เข้ามาในประเทศไทย 50 ปีแล้วนะคะ และคนไทยก็ได้เป็นแชมป์โลกถึง 2 คนด้วยกัน เยี่ยมไปเลยใช่ไหมคะ กีฬาประเภทนี้เป็นกีฬาที่ต้องฝึกฝนแข่งขันกับตัวเอง เราต้องมีสมาธิประสาทสัมผัสตาและมือเนี่ยต้องไปควบคู่กัน พิมก็อยากจะเชิญชวนน้องๆผู้ปกครองที่มีน้องๆวัยซนเนี่ยลองมาเล่นรถบังคับวิทยุกันดู ที่นี่มีเด็กมาเล่นเยอะนะคะ เวลาที่มากันเนี่ยพิมก็จะเห็นคุณแม่เนี่ยก็จะเป็นฝ่ายเสบียง ส่วนคุณพ่อเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายฝึกฝนทำงานกันเป็นทีมเวิร์กทำให้หนึ่งวันนั้นเป็นวันของครอบครัว เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เน้นความสัมพันธ์ของครอบครัว รถบังคับวิทยุเนี่ยเราก็แบ่งได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆ ก็คือรถบังคับวิทยุไฟฟ้า และรถบังคับวิทยุน้ำมัน โดยแยกย่อยเป็นอีกหลายประเภท เช่นรถบังคับวิทยุทางเรียบ และรถบังคับวิทยุทางวิบาก และยังแบ่งย่อยเป็นรถบังคับสเกลอีกหลายๆสเกล และวันนี้พิมพ์ก็มีเพื่อนๆอีกหลายๆท่านที่เป็นนักแข่งและนักเล่นจะมาแชร์ประสบการณ์ ว่าทำไมเขาถึงมาจุดนี้มาเล่นรถบังคับได้ เราลองไปฟังกันดูนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสุริการชัยเดชสุริยะนะครับ เป็นแชมป์โลกรถ touring car ประเภทไฟฟ้าในปี 2002 ครับ ผมเริ่มเล่นรถมาตั้งแต่อายุ 8 ขวบ สมัยตอนนู้นก็คุณพ่อพาไปดูเวลาเขาแข่งขันกันก่อน หลังจากนั้นเราก็ลองไปซื้อรถมาเล่นกัน แล้วก็ ลองไปเล่น ตอนแรกๆเราเล่นอยู่หน้าบ้านก่อน พอเล่นได้สักพักหนึ่งก็เริ่มไปแข่งครั้งแรก นี่เป็นงานวันเด็กนะครับ ที่สนามกีฬาหัวหมาก สมัยนั้นคนแข่งเยอะมากนะครับ แข่งแมตช์หนึ่งนี่เป็นร้อยๆคันเลยอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่านานๆมันจะแข่งทีนึงแบบว่าปีนึงมีแข่งสัก2 ครั้งอะไรเงี้ย พอหลังจากนั้นเราก็เริ่มต้นแข่งขันอะไรมาเรื่อยๆก็ได้คุณพ่อคุณแม่นี่สนับสนุนมาเรื่อยๆก็ก่อนที่จะไปแข่งชิงแชมป์โลกตอนปี 2002 เนี่ยครับก่อนไปก็มีการฝึกซ้อมมีการเตรียมอุปกรณ์เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อที่จะไปแข่ง พอหลังจากได้แชมป์มาแล้วเนี่ย ก็เริ่มมีสปอนเซอร์มีอะไรเข้ามาให้การสนับสนุนแต่กว่าจะถึงจุดนั้นน่ะก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า มันก็ไม่ได้ยากเย็นขนาดที่ว่าเราทำไม่ได้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ย ตั้งใจฝึกซ้อม ขยันซ้อม เรียนรู้เทคนิคในการเซตรถเพื่อที่จะให้เข้ากับตัวเรา สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นรถบังคับวิทยุนะครับ หรือว่าเคยเล่นอยู่แล้ว แต่ยังไม่เคยมาเล่นที่สนามเนี่ย ก็มาที่สนามมาหาผมได้เลย ผมจะแนะนำให้ว่า จะเล่นแบบไหนอะไรยังไงดี หรือแม้แต่ท่านที่เคยมาเล่นแล้ว แต่ว่าต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมก็มาหาได้ตลอดนะครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากกีฬาประเภทรถบังคับวิทยุนี้ไว้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนรักกีฬาประเภทนี้เหมือนที่ผมรัก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบุรณะบูรณ์ครับ มาจากโรงเรียนสาธิตพัฒนาครับ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ ผมชอบเล่นรถบังคับครับ ผมชอบเล่นเพราะว่าเวลาซ้อมรถบังคับเสร็จ ก็จะชอบชวนเพื่อนไปเล่นครับ และถ้าเกิดเราไม่มีสมาธิเราก็จะขับรถบังคับชนครับ เริ่มเล่นตั้งแต่ 6 ขวบครับ คุณพ่อเป็นคนสอน ตอนนี้ก็ยังแพ้อยู่ครับ แต่ว่าพ่อบอกว่าผม ขับได้ดีขึ้นแล้ว ผมจะพยายามยิ่งขึ้นต่อไปครับ เพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะมาเล่นที่สนามนี้นะครับ ก็สามารถมาเล่นได้นะครับ ใครที่ชอบรถบังคับครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายสุภทัศน์กิติสารคุณใจชื่อเล่นชื่อน้องจีราครับ อยู่โรงเรียนอนุบาลชลบุรีป.6/5 ครับ
ทีแรกนะคะพอดีน้องเขาเล่นรถดิฟอยู่ แล้วก็มาเล่นที่สนามนี้แหละค่ะ แล้วพอเล่นปุ๊บเขาก็เห็นสนามโทลิ่งก็เลยอยากเล่น ก็เลยลองให้เขาเล่นดู ทีนี้พอเล่นไปได้สักพักหนึ่งเขาเล่นได้ ก็เลยสนับสนุนให้เขาเล่นนะคะ
มันไม่ใช่ เรื่องการพัฒนาฝีมืออย่างเดียว มันเป็นกิจกรรมของครอบครัวด้วย เพราะว่าตั้งแต่ก่อนมันไม่เคยมานี่เลย พอเห็นรักชอบแล้วก็ สนับสนุนให้รักเล่นครับ
ได้สมาธิครับ เพราะว่ารถ โทลิ่งครับเป็นรถที่มีความเร็วทั้งในโค้งแล้วก็ทางตรง ต้องใช้สติและสมาธิมากขึ้นในการขับครับ ผมอยากเป็นนักขับรถที่ดีครับ เพราะว่าขับเล่นรถบังคับโตไปมันจะเกี่ยวกับทักษะในการเราขับรถบนท้องถนน เพราะว่าเวลาเราเข้าไปวิ่งใกล้คันอื่น เราจะรู้ว่าเราควรใกล้แค่ไหน ชิดแค่ไหน แล้วเวลาเข้าโค้งของรถทัวริงมันก็จะเหมือนกับการเข้าโค้งของรถยนต์จริงครับ ผมขอฝากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ มา หันมาลองเล่นกีฬาชนิดนี้ดูนะครับ เพราะว่ามันได้ทั้งทักษะสมาธิครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว RC ทั้งหลาย ผม สุมน ถ้าในสนามแล้วเขาเรียกผมอาน้อย แต่ก่อนที่เรียกพี่ครับ ก้ารถวิทยุบังคับผมเล่นมาประมาณ3 ปีครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมเล่นเครื่องบินเล่นเรือ อะไรที่ไม่ได้เข้าสนามมาก็ตั้งแต่ปี 45 ครับ เสน่ห์ของรถน้ำมันคือ เรามีความสามารถที่จะปรับแต่งเครื่องยนต์ได้ ในขณะที่เครื่องชนิดเดียวกันแต่เราสามารถทำให้แรงกว่าคนอื่นได้แล้วมันได้เสียงเร้าใจได้อารมณ์ครับผม เสน่ห์ของกีฬาประเภทนี้คือ ถ้าหากว่าเราไม่เคยเข้าสนามเราจะไม่รู้เลยว่า มันมีอะไรให้เราต้องคิดค้น เรียนรู้อีกมากมาย ทุกครั้งที่มาเล่นมาฝึก ถ้าหากว่ารถไม่มีปัญหา ก็เหมือนว่าวันนั้นไม่มีการบ้านแต่ถ้าวันไหนรถมีปัญหาแล้วโดนเขาสวนตลอด ก็จะมีการบ้านให้เราคิดอยู่ตลอดเวลาครับ
อายุเป็นอุปสรรคในการแข่งรถไหมคะ
ไม่เป็นเลยครับผมยืนยันได้เพราะตอนผมมาเล่นใหม่ๆนี่ ผมเกะกะเขาในสนามแต่ผมก็ทนเล่น แล้วก็ขอโทษเพื่อนๆว่าเฮ้ยเดี๋ยวให้อานั่นไปก่อนนะแต่ทุกวันนี้เวลาใกล้เคียงครับยืนยันได้ คนต้องมีใจรักใจชอบด้วยถึงจะมาทางนี้ได้ หนึ่งก็คือถ้าคุณมีใจรักใจชอบมีโอกาสก็แวะเวียนมาดูที่สนามแล้วดูว่าคนที่เล่นเนี่ยมีความสุขสนุกสนานแค่ไหน แล้วพอคุณได้มาสัมผัสแล้วคุณจะรู้ว่าร่างกายของคุณเนี่ยจะดีขึ้นไม่ต้องไปวิ่งไม่ต้องไปอะไรแล้วที่สำคัญที่สุดคือผมอาจจะหมดเงินไปกับการเล่นนี้พอสมควรแต่ไม่ต้องใช้เงินไปกับคุณหมอที่โรงพยาบาลครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักแข่งแต่ละท่านไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะท้ายนี้พิมก็อยากจะฝากกีฬาประเภทนี้ไว้ในใจของเพื่อนๆทุกๆท่าน ท่านใดที่ยังไม่เคยชม ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็น ลองแวะมาที่สนาม ลองเปิดใจให้กับกีฬาประเภทนี้ดู กีฬาประเภทนี้ไม่ใช่เป็นเพียงของเล่นอย่างที่หลาย ๆ ท่านเคยเห็น มันยังมีวิธีการเซ็ตรถ มันยังมีเทคนิคต่างๆ ให้เราได้ค้นคว้าฝึกฝน ไม่แน่นะคะ กิจกรรมนี้อาจจะเป็นกิจกรรมโปรดของครอบครัวคุณก็ได้ เรามาเป็นครอบครัวหัวใจ RC ด้วยกัน แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ